เธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธ นี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว เมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียง สะท้อนจังหวะกลองระรัวก้อง นั้นชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมายามพรุ่งรุ่งวัน มาเธอรวมรณรงค์ประจันใครจะมันคงยืนหยัดข้างฉัน นอกแนวประการปิดกั้นมีโลกใหม่ๆที่ปรารถนา เธอร่วมสู้ด้วยกันให้ได้มาซึ่งสิทธิสู่เสรี เธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธ นี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว เมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียง สะท้อนจังหวะกลองระรัวก้อง นั้นชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมายามพรุ่งรุ่งวัน จะให้ได้ไหมหมดที่ให้ได้ชูธงของเราก้าวกรีธาไป อาจมีล้มมียังอยู่คงเธอจะยืนตรงลองสู้ดูไหม เลือดของผู้พลีชีพจะอาบน้องทุ่งถนนแดงชาติชานเธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธ นี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว เมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียง สะท้อนจังหวะกลองระรัวก้อง นั้นชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมายามพรุ่งรุ่งวัน